สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปคลิปแรกนี่เราพูดถึงคุณครูพาเข้าวัดใช่ไหมคะคุณครูลักเล่แล้วเราบอกเด็กๆว่ายังไงบ้างคะ
ใช่ คือการมาเข้าวัดเรารู้จักชื่อวัด
ใช่ค่ะ เราต้องเตรียมอาหารคาวหวาน
ใช่
ผลไม้ใช่ไหมคะแล้วก็สังฆทานใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสังฆทานใช่
แล้วก็เราพูดถึงอะไรอีกคะ
เราพูดถึงศาสนาต่างๆที่ส่งเสริมให้
ให้เด็กเป็นคนดีถูกไหมคะ
ใช่ให้การทำด
โดยเฉพาะที่โดยส่วนใหญ่ของประเทศไทยนี่ก็คือศาสนาพุทธถูกไหมคะ
ี ศาสนาพุทธ ค่ะ
ที่เรานับถือ แล้วก็เราพูดถึงว่าที่บ้านส่วนใหญ่ก็จะมีพระพุทธรูปถูกไหมคะ
ใช่ เราต้อง
ไว้สักการะ
ใช่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
สักการะบูชาใช่ค่ะ แล้วทีนี้ว่าคลิปนี้คุณครูเล็กจะ
เราพูดถึงกิจกรรมที่เวลาเด็กๆมาโรงเรียนกิจกรรมต่างๆ
อ๋อค่ะ
วันสำคัญทางศาสนา
วันสำคัญเช่นวันอาสาฬหะ
ใช่วัน
วันวิสาขะถูกไหมคะ
ใช่วันมาฆะ
แล้วก็วันเข้าพรรษาถูกไหมคะ
ใช่ เราก็จะพาเด็กๆ
ส่วนใหญ่เราพาเวียน เวียนเทียน
ใช่
แต่ทีนี้ว่าช่วงนี้คือติดโควิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนก็ยังไม่เปิดก็เลยยังไม่ได้พาเด็กไปนะ
ใช่ แล้วก็กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งการบำเพ็ญประโยชน์
ค่ะ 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 อย่างเช่น
เราก็จะพาเด็กมาเก็บขยะ
เก็บขยะหรือว่าเอาไม้กวาดกวาดพื้นถูกไหมคะค่ะ
ใช่เวลาเราเห็นคนมาทำบุญเขารองเท้าเรียงไม่สวย เราก็พาเด็กๆมาจัดเรียง
ค่ะเราก็ช่วยเรียง ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เราจะให้เด็กทำอะไรดีคะ
การบ้าน
การบ้านค่ะ
การบ้านเด็กเล็กๆของเราก็ทำแบบฝึกหัดนะคะคุณเจี๊ยบ
อ๋อ ก็คือทีนี้ว่าเราก็เลยจะให้เด็กเนี่ยทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับเด็กที่แบบว่าไม่มีคลิปก็คือให้ถ่ายภาพนิ่งมาเหมือนเดิมค่ะ
ถ่ายรูป
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ที่มีคลิปก็ให้ผู้ปกครองถ่ายมาว่าทำหน้าไหนได้บ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นคุณครูรักเล่กับคุณครูเจี๊ยบก็มีการบ้านให้แค่นี้
ค่ะ
นะค่ะงั้นมีงั้นก็จบแค่นี้นะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดีค่ะบ๊ายบาย